สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงขณะนี้เราอยู่ที่วัดบ้านตาโมมนะท่านผู้ชม หรือวัดเต่าทองนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินเดินทางมาถึงแล้วนะท่านผู้ชมนะสำหรับในวันนี้เนาะ เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมกินข้าวกินน้ำกันหรือยังเช้านี้เนาะ แอดมินก็เดินทางมาถึงที่นี่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองเนาะวันนี้เราไม่ได้รูปนะท่านผู้ชมแต่เราจะมาจุดธูป ขอกับแม่ตะเคียนทองกันดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศภายในวัดก็ค่อนข้างเงียบนะท่านผู้ชมนะได้ยินแต่เสียงนกเนาะ ร้องกันระงมนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอ พรกับแม่ตะเคียนทองแล้วก็ตายายของเราก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ จะได้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างนะท่านผู้ชมช่วงนี้ก็ ยุ่งๆเนาะ กับชีวิตตัวเองนะท่านผู้ชม แอดมินเนาะก็ไม่ค่อยได้ทำข่าวหวยสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้ก็กลับมาเป็นโสดอีกครั้งนะท่านผู้ชม ก็ที่ช่วงที่ผ่านมาก็ยุ่งๆกับเรื่องตัวเองอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ ก็กลับมาเป็นโสดอีกครั้งนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะมาจุดธูปขอพรกันก่อนนะท่านผู้ชม เช้านี้กับบรรยากาศร่มรื่นที่นี่นะท่านผู้ชม ภายในบริเวณวัดเนาะที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชมเนาะ อากาศก็ เย็นดีนะท่านผู้ชมเนาะสบายสบายเนาะวันนี้ บรรยากาศน่านอนจังเลยนะท่านผู้ชมเนาะน่านอนเล่นเนาะ ร่มรื่นจริงๆเลยนะท่านผู้ชม มีใครอยากจะมาท่องเที่ยวกันที่นี่บ้างหรือเปล่าท่านผู้ชม บรรยากาศก็สวยๆงามๆกันเลยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับที่นี่ที่วัดเต่าทองนะท่านผู้ชม แอดมินจุดธูปไปแล้วนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราพากันมาเดินเล่นก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะเข้าไปดู ตัวเลขดู เลขจากธูปกันนะท่านผู้ชมนะเรามาเดินเล่นที่วัดเต่าทองกันดีกว่านะท่านผู้ชม ความสวยงามก็ยังคงมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชมที่วัดเต่าทองเนาะ กับบรรยากาศยามเช้าสายๆแบบนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างท่านผู้ชมอยู่ดีกินดีอยู่สบายกันหรือเปล่าท่านผู้ชม คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเนาะนานๆได้ทำข่าวทีนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับข่าวหวยนะท่านผู้ชม แอดมินก็มัวแต่ยุ่งๆกับเรื่องส่วนตัวอยู่เนาะช่วงที่ผ่านมาเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้มาทำข่าวทำอะไรนะท่านผู้ชมเนาะคิดถึงกันบ้างไหม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม นี่คือเต่าทองนะท่านผู้ชมเนาะ สีทองทองตัวใหญ่ๆนะท่านผู้ชมที่วัดเต่าทองนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่นะครับที่วัดเต่าทองเนาะอย่าลืมมาท่องเที่ยวกันเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเห็นเนาะ ก็อย่าลืมมาก็แล้วกันเนาะ มาทำบุญมาขอพรขอโชคขอลาภได้นะท่านผู้ชม หรือว่าจะมาขอความรักดีๆนะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้แอดมินก็เป็นโสดอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ อยากเจอรักครั้งใหม่ที่ดีๆนะท่านผู้ชม ดีกว่าเดิมนะท่านผู้ชมเนาะ แต่เราจะเข้าไปดูตัวเลขที่เราจุดไว้นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้แอดมินก็จุด ธูปนะท่านผู้ชม เสี่ยงทายนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขด้วยกันนะท่านผู้ชม บรรยากาศร่มรื่นดีจริงๆนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับที่นี่นะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเลขธูปกันดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะที่แอดมินจุดธูปไว้เนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเราจะเห็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับสำหรับตัวเลขที่เราจุดธูปขอเนาะ กับเจ้าแม่ตะเคียนทองกันที่นี่นะท่านผู้ชม ตัวเลขออกมาแล้วนะด้านบนเป็นเลข1นะท่านผู้ชมเนาะ1หรือ7ท่านผู้ชม1หรือ7ท่านผู้ชมเหมือน1เหมือน7นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอดูกันนะท่านผู้ชมเนาะว่าจะเป็นตัวเลขตัวอะไรเนาะ แอดมินก็จะตัดคลิปให้สั้นลงนะท่านผู้ชมเพื่อว่า ไม่อยากทำคลิปยาวนะท่านผู้ชมอยากให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบ รวดเดียวจบนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าทุกคนก็ไม่ค่อยจะมีเวลาดูอะไรยาวๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราติดตามตัวเลขตัวที่3ไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขตัวที่3กันดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะว่าตัวเลขตัวที่3จะออกมาเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมอยู่กับแอดมินเทพนศกรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวเลขตัวที่3จะออกมาเป็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม ออกมาครบแล้วทั้ง3ตัวนะท่านผู้ชมเนาะ138นะท่านผู้ชมเนาะ1331 3883หรือจะเป็น1881ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม138หรือจะเป็น738ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะก็ตัดตัวเลขซื้อด้วยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมเนาะ1331 3883 1881นะท่านผู้ชมหรือจะเป็น7337 3883 7887นะท่านผู้ชมเนาะ เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะคุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับหากคุณชอบคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมินเทพณัฐกรนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้ คนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภ ขอให้ประสบ แต่ความสุขนะท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ